สบายดี มาພົບພໍ້ກັນອີກແລ້ວກັบสาวลาวพากิน มื้อนี้เฮาจะมากินนี่ ต้มเส้นร้อน ต้มเส้นร้อนใส่ซี้นเปื่อย ซี้นหมูต้มเปื่อย แล้วก็มีลูกซี้น เປັນตาแຊบปานหยัง เนี่ย ປຸງແລ້ວເດີ ເຮົາປຸງແລ້ວແລ້ວ ແລ້ວກໍມີຜັກກັບນີ້ ມີແຕງ ແລ້ວກໍມີໝາກເຜັດດິບກັບກະປິ ຜັກສະຫຼັດ. ມາເດີ ມາກິນນຳກັນ. ເປັນຕາແຊບຮ້າຍ ເນຍ ມາເດີ ມາກິນນຳກັນ. ຂໍອະນຸຍາດປັບອັນບ່ອນນັ່ງກ່ອນເນາະ. <laughs> ແຊບ ແຊບເນຍ. ຜັກສະຫຼັດ. ຊີ້ນເປື່ອຍ ເປື່ອຍອີ່ຫຼີເດ້. ແຊບ. ໝາກເຜັດດິບ ອັນນີ້ກໍເຜັດຢູ່ແລ້ວເດ້ນີ້ ກັບກະປິ. ສະໃຈຂະໜາດ.
ຊີ້ນເປື່ອຍບັກຫຼາຍ ບໍ່ແມ່ນນ້ອຍໆເລີຍນະ. ຢູ່ບ້ານເຮົາຕ້ອງແມ່ນໝາກເຜັດອ່ອນເນາະ ໝາກເຜັດດິບອ່ອນໆຫັ້ນນະ ກັດຕວດຕວດ. ໝາກເຜັດ ເຜັດເດີນີ້ເດີ. ເພາະວ່າໝາກເຜັດຫັ້ນນະ ມັນແກ່ແລ້ວ. ລູກຊີ້ນ. ຈັກເປື່ອຍບໍ່ເປື່ອຍເບິ່ງ ກະດູກ. ແຊບ. ບັກຫຼາຍ ຖ້ວຍບັກໃຫຍ່ໆ.
อยู่นี่นะ 4-5 โมงก็ค่ำมืด คือ 7-8 โมงบ้านเฮานะ สะใจ ขออนุญาตกินน้ำเด้อ สะใจ มื้อนี้ไปเฮ็ดบัตรประจำโต อยู่เมืองเวสเตโรส เฮ็ดบัตรประจำโตแล้วก็จึงเฮ็ดบัตร ATM ได้ แล้วก็จึงเฮียนภาษาได้ <laughs> อยู่นี่นะ ทุกอย่างนะ ยากหมด ก็คือว่าแหละ มันก็คือการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ มันก็เลยยากแน่จักหน่อย บางคนคิดว่า มาอยู่ต่างประเทศ แต่ชีวิตดี ได้กินอาหารหรู มันก็แม่นอยู่ บางเทื่อ บางเทื่อก็บ่ได้กิน หั้นแหละ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ทุกข์ยาก ก็ทุกข์ยากคือกัน คือบ้านเฮาหั้นแหละ อยู่ต่างประเทศก็ได้ หนาวสิตาย หิมะตก อุณหภูมิ -1 -0 ก็ได้ไปเฮ็ดเวียก เพียงแต่ว่าค่าเงินอยู่นี่หั้นนะมันแพง บ่มีหยังที่จะได้มาง่ายๆดอก ได้มาง่ายมันก็ไปง่าย ถ้ามันได้มายาก มันใช้เวลา มันจะมีค่าที่สุดแหละ ອີ່ມ. สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ อิ่ม อิ่มแฮง ผู้ใดที่เข้ามาเห็นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแด่เด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย